ทำอะไร ทำอะไรน่ะ <laughs> ซักผ้าใส่ฝนเลยเด้อนี่ เอาคือซักผ้าใส่ฝน ฟ้าแห้งห้อง ปิดแฟลชก่อนพี่น้อง ฟ้าเหลี่ยม ฟ้ามันห้อง มา กะที่ตามสัญญาไว้เนาะพี่น้อง น้องบีกะขออภัยไว้นำเด้อ ยามกินเฮาอาจจะบ่ได้ถ่าย ฟ้ามันฮ้อง น้องบีเลยขออนุญาตถ่ายก่อน นี่ มาเบิ่ง อันนี้ทุเรียนที่มันได้ ที่เฮาซื้อมามื้อเช้าล่ะ มันสองหน่วย เพิ่นบ่ให้แม่แกะ เพิ่นอยากแกะเอง เลยจ่งไว้ให้เพิ่นหน่วยหนึ่ง เฮาก็กินไปหน่วยหนึ่ง แกะได้บ่ล่ะ กินไปหน่วยหนึ่งแล้ว เพิ่นกรีดให้อยู่ ระวังปักมือเด้อ อันไหนมาขอบคุณค่าก่อน น้องไม้ ขอบคุณค่ะ สำหรับค่าทุเรียน ค่าทุเรียน แล้วก็ค่าอันนี้หมูกระทะชุดใหญ่เลย หมูกระทะ แล้วก็อันใดแน่น่ะ ได้กระเป๋า แล้วก็รองเท้า พาเพิ่นไปเลือกเองได้กระเป๋ากับรองเท้า จั่งว่าได้มาค่ำเลยได้มาถ่ายค่ำ ได้รองเท้ากับกระเป๋า ใส่รองเท้าใครมึงดู ของน้องพิมพ์น่ะ โอ้ รองเท้าใหม่กับกระเป๋าใหม่ โอ้ย สนใจแต่ทุเรียนเลย จ้ะ เอาไว้บัดนี้ เบิ่ง พุ่น พี่น้องได้ยินเสียงฟ้าบ่ ฟ้ามันฮ้อง น้องบีย้านบ่ได้ถ่ายยามมื้อแลง ขออภัยไว้นำ อันนี้ได้หมูกระทะชุดใหญ่มาเลย อันนี้ก็แกะได้บ่ ให้อีแม่แกะให้
ได้ แม่แกะได้
เพิ่นอยากแกะเอง นี่ ได้เป็นพวกปลาหมึก พวกลูกชิ้น พวกอีหยัง นี่ พวกเนื้อปลาอีหยังพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเนื้อหมู
แม่แกะอันนี้
นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุป อันนี้น้ำจิ้มน้องบีมาซื้อแยก เพราะว่าเพิ่นกินน้ำจิ้มอยู่พี้ อันนี้บักหลายเด้อนี่ มันแห่งถุงบักใหญ่เลย เพิ่นอยากแกะ บุ้ย หม่องนั่งแหม ไปนั่งกองรองเท้า <laughs> ก็นั่งกองรองเท้าใหม่เขา บ่เป็นหยัง มันบ่บุ่มดอก
แข็งกันด้วยเนาะ
แข็ง พาไปซื้อกลับมาค่ำๆ ก็เลยพาซื้อหมูกระทะออกมานำเลย เออ เพิ่นกรีดเป็นกลางไว้ให้อยู่ เอาคือดีแท้ว่าอันนี้แหม หน่วยแรกเพิ่นกรีดไว้ให้เฮาบ่อันนี้เนาะ
ได้บ่มานี่
ได้
พ่อน้องบีก็กินพี่น้อง ปกติเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือบ่กิน เพิ่นย้านหลานบ่อิ่ม อันนี้เฮาจ่งไว้ให้ว่าของหลานยังอยู่หน่วยหนึ่งอยู่ เพิ่นก็เลยกิน แกย้านหลานบ่อิ่ม
ซื้อมาสองหน่วย
แม่น ซื้อมาสองหน่วย พวกแม่กับตากับพ่อจ๋ากับแม่จ๋ากินแล้วหน่วยหนึ่ง ได้จ่งไว้ให้หลานหน่วย
ของพี่สองคนนะ
เออ โอ้ย ฟ้าเหลี่ยม เพิ่งเปิดไฟ ได้ยินบ่พี่น้องเสียงฟ้ามันฮ้อง น้องบีย่านบ่ได้ถ่าย ย่านบ่ได้ถ่าย ไอ้กับอีกเมนูหนึ่ง ตาลาวอยากนึ่งปลานำ ก็เลยเอาปลามานึ่ง
ไม่อยากดอก ตากินหมูกระทะ
กิน ลาวถามว่าลาวกินนั่นบ่ ลาวกินหมูกระทะบ่อุ่นท้อง
กินหมูกระทะ
แม่น บ่แม่นว่าเฮ็ดแต่หมูกระทะเด้พี่น้อง โอ้ย เอาผักไปลงเทียพ่อมาจะได้ห่อข้าว เดี๋ยวห่อข้าว บอกพ่อว่าพ่อถ้าอยู่กินหมูกระทะ ลาวว่าบ่อุ่นท้องว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นก็กิน แต่ว่าเฮาก็ตักให้อยู่ เดี๋ยวสิได้เอาปลาอันนี้ มื้อนี้เฮ็ดสองเมนู น้องบีจะเอาผักลง อึ๊บ อันนี้น้องบีใส่เป็นน้ำหมักปลาแม่ เอาใส่นำ นี่จะเอาลงจั่งซี้เลย เอาลงไปเลย เพราะว่าพ่อกับตาลาวต้องได้กินข้าวฮองท้องก่อน คันซั้นลาวบ่อยู่ท้องลาวแน่นอน จั่งว่าเฮาก็เลยเฮ็ดแต่หมูกระทะบ่ได้เป็นหยัง น้องบีก็เลยต้องได้เฮ็ดเป็นกับข้าวแล้วก็เป็นหมูกระทะนำ ทั้งสองอย่าง ซื้อปลามานึ่ง ผักอยู่หน้าบ้านเฮา มื้อนี้ได้สองเมนูเลย ได้สองเมนู เดี๋ยวพอเด็กน้อยยังแต่เบียร์ให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นเลิกงานมาก่อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่นเลิกงานมาซะก่อน พุ้นล่ะหมูกระทะ เพราะว่าเป็นหยังน้องบีบ่ได้นั่น ฝน แล้วบัดนี้กว่าเฮาจะมาพร้อมกันหมดแหมพี่น้อง มันสิย้านฟ้าย้านฝนแฮง ย้านบ่ได้ถ่ายให้มึง
มันสิปันกันบ่ลงโตบ่ ไม่ ไม่แม่
เป็นหยัง ใส่ให้แม่เด้
บ่มี
บุ้ย
มันเสียมันการปันกันบ่ลงโต
บุ้ย กินหมูกระทะบ่ได้คักๆ มื้อแลง
แม่เกี่ยวเท่าว่ากินหมูกระทะได้นี่
ได้
พู้น ได้พู้นน่ะ แซ่บบ่
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณย่ายาย ขอบคุณค่ะคุณยาย
ขอบคุณสำหรับค่าหมูกระทะ ค่าทุเรียน ค่ารองเท้า กระเป๋า เนาะ เพิ่นกิน แม่ว่าสิแกะไว้ เพิ่นบอกว่าแม่อย่าแกะว่าซั่น โทรมารับแม่ มาสิแม่แกะเอง
ไม่รู้เนี่ย
มันอันนั้นตะลุ มันหน่วยนี่มัน
นิ่มบ่
นิ่มกว่าตัวนั้น ตัวนั้นมันแข็ง มันแสบไม่แสบ เนี่ย มันกรอบ
กินยามใดก็บ่เปิด
มีอีกก็กินอีก
มีอีกก็กินได้อีก <laughs> กินบ่เปิดบ่เบื่อก็แม่นหมากทุเรียน ฮะ เอา คันเอาให้ มันเป็นหยัง เอา ตายแท้กันละลูกข่อยบัดนี้ เอา เอา นี่หยังล่ะบัด โอ้ย ลูกกับลูกอีหลี มึงต้องเอามาแทกกันก่อนแม่นบ่นี่ โทษเนาะ
ไปแม่ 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 กินน้ำกันบ่เป็นถอย
บ่กินดอกสิบ่อิ่ม
บ่แม่นหมากขาว
เห็นบ่
เอากินน้ำในเบิดได้
ลิ้นแล้ว เห็นบ่พี่น้อง
หมากขาวกินได้เบิดทุกอย่าง
ขอร้องให้ถ่ายจบคลิปให้ 8 นาทีก่อนเด้อ แฮงฮ้อง
เออ มา
น้องบีปิดเครื่องอยู่สามเที่ยวแล้วมื้อนี้
ปิดแล้วของแม่
ปิดแล้วปิดอีกมันฟ้า
ของแม่บ่เปิดเลย แต่เจ้าไปหากล้วยเขา กล้วยเขาคอกข้างท้องอยู่นี่ ปิดเบิดล่ะ ย่าน
มันหายโพด
อยู่กล้วยเลี้ยงอยู่ข้าวเดียว
มันหายโพดก็เลยย่าน
มันมีแต่แลนแล้วเขาคอก
อ๋อ แซ่บคัก
มันเป็นประดังเนาะ เออ ขับรถ อย่าไปลงถังไงนะลูกเด้อ เก็บใส่อันนั้นไปลงถังไง ให้มันหอมอยู่ในถังไงพุ่น
เอาเปียกมันเปียงหนึ่ง
เอาเปียกใส่ถุง
เปียงหนึ่งเอาเข้าตู้เย็นให้แม่ แม่สิสูตรกินเอา
โอ้ย พอมาก พอมึงจะตายซะแล้ว
นั่นเลยดิ ขอต่อ
แม่สิสูตรกินเอา ได้กินมันก็มีแฮงแล้ว ได้กินมันก็ชื่นใจแล้วเนาะ
ชื่นใจ
โอ้ <laughs> เก็บน้ำเปียกมันมาให้แม่กิน
ไม่ มันอยู่ตรงนี้เอง อันนั้นแข็ง
อิ่มแล้วลูก เพิ่นสิเบิ่งคลิป เพิ่นสิว่าตายอึดตายอยาก
<laughs>
เพิ่นสิว่าตายอึดตายอยากเด้ บ่แม่นยายได้ว่า คนอื่น
<laughs>
ยายมีแต่ฝากมาให้กินเด้อนั่น
ไปก่อน ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับของที่เมตตาเฮาเนาะ ที่เมตตาครอบครัวน้องบี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมูกระทะทั้งทุเรียน
ทั้งหมูกระทะ
ทั้งกระเป๋า ทั้งหนัง ทั้งรองเท้า พ่อ
ส่วนพ่อจ๋าก็กินแล้ว
พ่อกินแล้ว
กินในเดียวนึงพี่น้อง ย่านหลานบ่อิ่ม
เออ กินจ้า
เอานั่นให้พ่อปะ
เอาเนี่ยกินออกไปนั่นได้ปะ
อันเทียบฝนตก
ข่อยกินหมูกระทะนำหลาน
อยู่กินหมูกระทะก่อนบ่ โอ้ นี่ฟังเอาโลด
มีแต่พ่อใหญ่กับอันผู้ใดล่ะ
แม่ฟังเอาโลดว่าเป็นหยังที่เฮาบ่แม่นว่านี่เด้ เราบ่แบบบ่เอาอีหลี พุ่น
กินกับข้าวมันบ่แล้วค่ะ ข้าวว่าซั่น
มันบ่แล้ว จังว่าได้เฮ็ดกับข้าวอีก จังว่าได้นึ่งปลาอีก เพราะว่าผักมันน้องบีเอาลงวังหันนี่ พ่อเราบ่มักผักเปื่อย
เขาว่าหันเขามา
โอ้ย พี่มันเละ เฮ็ดอะไรนี่
นี่ล่ะจังว่า หลายคนสิว่าเห็นพ่อกินบ่ เราบ่แล้วค่ะ เราบ่ค่อยกินนำพี่น้อง
ไงก็บ่แล้วค่ะเขา
ตาก็ต้องกินตัวนี้ก่อน กินเลยลูก พอแล้ว ให้เอื้อย
เอาไปแล้ว
ไปก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตามเนาะ สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้ขอตัวลำลาไปก่อน ขอบคุณมากๆ ค่ะ นี่ ที่เมตตาเด็กๆ เนาะ กับครอบครัวเฮา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ นี่ เดี๋ยวมื้อแลงกินหมูกระทะต่อ ไปก่อน ขอบพระคุณหลายๆ เนาะ กราบสวัสดีจ้า